โอเคครับต่อ
วู้
part สอง
เย่
แย่
สำหรับ Left โฟร์
คะแนน แท้งพี่ได้เยอะกว่าเมื่อกี้เยอะเลย
Dead ด่าน Swamp Fever
อืมอันดับสองวิช
เฮ้ยคราวนี้พี่เป็นที่หนึ่งหมดเลยอ้าวแต่รอบไอ้วิชพี่ไม่ได้วะ
จริงๆผมอยากจะให้ไง เดี๋ยว เดี๋ยวแบบด่านนั้นอีก
ปัดโท
เดี๋ยวเขาหาว่าผมเป็นนักต้มตุ๋นไง ไม่อยากทำ ถ้าผมทำนะคะแนนเก้าเก้าหมดอะเก้าล้านเก้าสิบเก้าอะเออ ไม่อยากคุย
โอ้โหเดี๋ยวเพิ่ง
โปครับ
เขาเขาเขา
ออกไปบู๊ก่อนไหม
ปั๊มคะแนน
เขาเรียกว่าแบบ
ออกไปบู๊ก่อนไหม
ไม่เป็นไรครับ
บูกันเลยพี่บูม
แล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาฮิว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น่าจะดีเนาะ
ไม่เป็นไรใจเย็น
อ่ะเดี๋ยวค่อยฮิวเดี๋ยวค่อยฮิว เดี๋ยวขอบู๊ก่อน
แล้วมีพยาบาลสอง
เออด้านไง
อืม
อันเลยว่ะ น่าเสียดายอย่างนั้นต้องฮิวหนึ่งอัน
มา มาชิเต้
เดี๋ยวต้องเล่นอย่างชาญฉลาด
อ่า ของมันน่าเสียดายครับทุก คนเราต้องใช้ให้คุ้ม
All right, now I'm back.
อ่า แล้วเราก็ทิ้งอีกอัน
เฮ้ย
อืมน้องกัด
ไว้
เฮ้ยระ
พี่บูมไป
เดี๋ยว
ระวัง
ไปเลย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งขอบู๊กันดิแล้วเดี๋ยวขอฮิวแล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บ
พี่อย่าอย่า มาฮิวเลย ของมันน่าเสียดายนะพี่ มันน่าล่อตาล่อใจ
I don't think you
ไม่ก็เดี๋ยวก็กลับมาฮิวไง
เนี่ยฮิวไปเลยเออ
เดี๋ยวขอไปบู๊ก่อนดิผี
แล้วก็ถืออันใหม่ไป เนี่ย
ผีมันเยอะ
เจอขวดยา
เราเคยกลัวผีอะเราไม่เคยกลัว
Smokers around.
คนน่ะหลอกกว่าผีอีก
ผี
ผีมันได้แค่หลอกคนน่ะมัน
Pills.
อะไรเนี่ย
ผีอุ๊ย เสียงอะไร เกือบโดนลงลิ้น
เราไม่ต้องทำอะไรเลยฮะ
เพลาเพลาเพ ลาเพลาเพลาเข้า
We heard reports that the virus spread through mammals, but
คอกม้า
โอ้ ตายหมดเลย
I have no idea if that was true.
โอ้
เข้าคอกม้าออกคอก อย่าพูด
โอ้แม่สาวน้อย
อะไรนะ Boomer
เอา เข้าคอกม้าก็ออกคอกม้าดิฮะอุ้ยเอา
ออกคอกคู่ ไม่อยากพูดครับ
เบสเบสชนพี่เฉย
เฮ้ยติดเฮ้ยท็อปโอ้
เฮ้ย
อ้าว ฟักไส้
บูม
อะไรเนี่ย
อ้าวท็อปโดนแทน
มันยังไม่ตายอีกเหรอ
Reloading.
เฮ้ย เสียงวิทย์อีกแล้ว
เฮ้ยระวังด้วย
ตอนนี้ผมต้องมาฮะ
Okay, I cannot believe you just shot me.
อุ้ยเอาใคร ยิง
ปืนลั่นพี่บูมขอโทษ
จังหวะนี้ผมต้องมาแล้วฮะ เราต้องเอาถังไปด้วยครับ
ระวังด้วยระวังด้วยระวังด้วย โอ้ยโอ้โหท็อป นี่นะ
ต้องมาแล้วฮะ
ที่ไหน
จังหวะนี้
โอ้ย
ที่ไหน
หัวเราจะโล้นไม่ได้ต่อไป
Hey, let's stop shooting each other, please.
โอ้ช่างมัน ทิ้งไปเลย เราใช้ชีวิตแบบมี สไตล์
Look here.
ตาย
ตายแล้วเราก็จะ ตายจริงๆ
Hey, can somebody watch my back? Look out!
เฮ้ยแล้วพี่บูมทำไมเขาเดินไวจังเลย
ใช้ชีวิตแบบมีสไตล์
สตาร์พี่บูม
สไตล์จะตายอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ย อะไรเนี่ย Spitter
เลื่อนหมดตัว
โอ้ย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 อีกแล้วข้างบน
เฮ้ย พี่บูม
เสียงวิทย์อยู่แถวนี้แหละ
อ้าวใครชีวิตอ่ะ
เอ้าใครยิงอ่ะ
ใครปลุกเวท
โอ้ย
บูมไมบูม
เข้ามาเลย เอา เอาหายละ
เฮ้ยระวังระวังครับ
เออคะแนนทั้งหมดเป็นของพี่
เอาวิทย์ตายซะแล้ว
อ้าว
อ้าวตัวผมด้วย
เฮ้ยมีถังมีปืนตรงนี้
ตีไง
ตั้งเลยแล้วกันกระสุนไฟ
ผมปั๊มปั๊มคะแนน
ปั๊มปั๊มปั๊ม
มีกระสุนไฟตรงนี้
ปั๊มปั๊ม
มีเลเซอร์ด้วย
ไหนไหนไหน
แต่กระสุนไฟ
เอาหนึ่งเคลียร์สบีก่อน
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวนะเปลี่ยนปืนแป๊บนึง
เยอะมาก
อย่าแย่งลูกซองนะเดี๋ยวขอเก็บเอาไว้ก่อน
เนี่ยมีมีลูกซองใส่ตรงนี้
พี่ของพี่
Going with the shot.
อ๋อไม่ใช่ อ๋อดีดีลูกซองลูกซองเขาเรียกว่าอะไรลูกซองอะไรวะ
ลูกซองไอ้นี่ลูกซองมันเป็นมันเป็น auto shotgun
มันไม่มีชื่อครับมันมีชื่อเรียกไหม
Use the planks.
มันก็ auto shotgun ไง
auto shotgun มันกระบอกสีเทาๆขัดเงินเงินไม่ใช่เหรออันนี้มันสีดำดำล้วน
อืมใช่
มัน
ก็จะ
ที่มัน
มีชื่อเรียก
มี
เป็นที่มันยิงรัวๆป่ะพี่
ใช่
นั่นแหละ auto shotgun เขาเรียกอย่างนั้นกัน
เรียกแทง เสียงนี้คุณ
ไหน
แต่ผมก็ไม่รู้นะ
ผมผมได้ยินเสียง
เสียงนี้มันเหมือนเสียงกอริลลาเล่นเล่นกล้ามเลย
Stay up here where it's dry.
ข้าสัมผัสได้
สัมผัสโดยริวจิตสัมผัส
โอ้โหอุ้ยเริ่มไกลแล้ว
ถ้าสัมผัสได้ถึงพลัง
มันไง
Okay, we need to lower
กดรถสะพานเลย
พลังพลังนี้
Okay, bridge coming down!
รถสะพานแล้วจ้า
อู้ข้างหลังข้างนี้
แทงอยู่ไหนจ้า
อย่าจับอย่าสัมผัสอย่ามาทะลึ่งเบเบ
บอย
พอสัมโอ๊ยพอสัมผัสได้ไหมจ๊ะอย่าสัมผัส
สัมผัส
อ่าขอแตะหน่อย
อาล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 า
เออเอาละเสียงโคตรเหมือน
โอ้ย Smoker Smoker
ไอ้ลิ้นยาว
แทงอยู่ไหนอ่ะอยากฮิวแทงอะอยากฮิว
นู่นนู่นก็ยิงกันเนี่ย มาแล้วนะ
ไหนวะ
ปาหินมาแล้วเห็นไหมเนี่ย
ปาหินมาเลยอะไรวะลงมาปุ๊บแทงมา
โอ้ แยกแยกแยกอย่าล่วงนะ
อืมปั๊มคะแนน
โอ้ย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 
โอ้ยพี่บูระวัง
เราอยู่ตรงนี้ครับเราต้องเป็น
โอ้ย
เราต้องมีบังเกอร์ครับทุกคน
ไหนไหน บังใครบังใคร
ต่อแค่โต
บังใครใครบังอะไรอะ
บังใครเอาวะ บังใครโอ้เอาหน้าเลย
นี่ไม่บังใครแล้วครับ
โอ้ยมันวายจริง
อันนี้บังกลาเทศ
เดี๋ยวนั่นนั่นประเทศเนี่ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟไหม้
เฮ้ยเอาเอาไฟไหม้ไฟไหม้
Me!
ไฟไหม้หาน้ำ
อ้าโดน มันมาแล้ว
ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้อุ้ย
อุ้ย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 
ดีๆก็ระเบิด ไหนไหนไหน
อะไรวะยังไม่ได้ยิงแทงเลย
อืมถอยถอยถอย
แทงอยู่ไหนอะ
ไหนวะเนี่ย
อันไง
ไงเจอแล้วแทง
มาแล้วนะ
เก็บแต้มหน่อย
โอ้พี่บูม
เดี๋ยวอุ้ยเอ้า
โดนซอมบี้ตี
หน้าทิพย์ ไม่นะ
เอ๊ะขโมยขโมย
เฮ้ยช่วยด้วย หน้าทิพย์หน้าขวาน
เฮ้ยแตกแตกพอดี
ช่วย
ไม่มีไม่มี
มาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
อย่า
รอดแล้ว
เฮ้ยไม่นะ
น่าเศร้า
ไปปืนพกต้องสู้อย่าทุบอย่าทุบอย่าทุบ ช่วย
พี่บูมมานึง
ช่วย
เอ้ยโอ้โหไม่ได้ช่วยไม่ได้
ช่วยได้ช่วยได้
คนนึง
โอ้ตกตกตก
ช่วยได้ติดติดไหวไหว
คนนึง
โอ้อะ
อ้าว ไม่จอกำลังดำอยู่แล้ว
โอ้
เออ
โอ้
ตาย
โอ้โอ้เยอะเกิน ไม่มี
เพื่อ
โอ้โห
เป็นครั้งแรกที่พ่ายแพ้ไป
โอ้โอ้โอ้มาแล้ว
แย่จุงเบย
ตายพอดีเลย
We just got our asses handed to us.
Get your asses over here and help me!
โอ้ย
แย่จริง
ไอ้ท็อป
You know I never leave you down here.
มาช่วยแล้ว
Let me help you up.
เออ อ้าว
โอ้โห
เช้าแล้วเหรอ
รอดเฉย
Thanks. That's what I do, Nick.
เหลือทหารสองนาย
พี่บูม
Good, Rochelle.
There goes repopulating the earth.
เราจะคิดถึงเขาตลอดไปแล้วพยาบาลเขาอยู่ไหนอะ
ไว้ท็อป
Something for you.
Care of myself.
มึงต้องรอดให้ ได้
Here you go. Had no use for this anyhow.
พยาบาลเขาอยู่ไหนโอ้โห
ปล้น
ถามด้วยความเป็นห่วง
You're a hell of a man.
ถามด้วยความเป็นห่วง เราจะคิดถึงเขาตลอดไปแล้วพยาพยาบาลเขาอยู่ไหน
Somebody
เอาเราต้องใช้ประโยชน์จากศพสิพี่
อ้าว
ประโยชน์
มันผิดกฎหมายนะ
หายไปไหน
เออรีบไปรีบไปเร็ว
มันผิดกฎหมายนั่นน่ะ
เป็นไงพี่บูม
ใช้ของจากศพฮะ
อืม
อ๋อ โลกโลกเดี๋ยวนี้ไม่มีตำรวจแล้ว
Hey, I need some help over here.
ใช่แล้ว ซอมบี้กันหมดละเอ้าพี่พี่บูมเกิดแล้ว
นี่ไงเฮ้ย บูมเกิดแล้ว
มันก็เหมือนกับว่าเราไปเอ่อ
พี่เบสเกิดด้วย
เราไปใช้นาฬิกาฮะ
เอาดันประตูกันสองคนทำไมดันไม่ออกเอานี่เลยออกมา
เอ้ยไอ้ท็อป
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยมั่วตัว
พยาบาลที่อยู่ที่ผมแล้ว ยอมจำนนซะ
อ่า
โอ้
ไอ้ท็อป
เอามาฮะ เนี่ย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 โดนพอเอาพยาบาลไปใช้แล้วก็ไปแล้วก็ไปแท้งเนี่ย
อ๋อแทงแทงจนเลือดเหลืองนั่นนะพี่
อย่าแทง
Hey, run to that house!
เจอแล้ว
ทำไมรู้สึกทางมันไกลจุงเบย
เป๋แล้วเนี่ย
ช่างไกลเหลือเกิน
เป๋อะไรพี่ยังเลือดเขียวอยู่เลย
ไม่ไม่หมายถึงหมายถึงหมายถึงท็อปอะ เป๋แล้วเนี่ย
ใช่ไง
ช็อตกัน
พี่เบส พี่เบสยังไม่เป๋เลยเอาเป๋แล้วพี่เบสเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้ามาเข้ามา
That's how it's done, right?
เอา เอาขวานข้างหลังมาให้พี่ได้ไหม
ได้
อืมร้อยพอดี
เดี๋ยวจะตีให้ยางยกเลย
ตีให้ยางยก
เป๋ๆเนี่ย
อืมแทง
แทงอันดับสองได้ยังไง ฮะพี่บูมพี่บูมอันดับสี่เลยเหรอ
ตานี้ไม่ได้ยิงเลยอ่ะ มันอยู่ข้างล่างอ่ะแล้วมันก็วนวนวนอยู่ในแบบว่า ในบึงอ่ะมันมองไม่เห็นอ่ะ
พะวง
เฮ้ยวิชพี่
เอาพี่พี่บอกพี่บอกเองไม่ใช่เหรอว่าว่าอยากเล่นแบบ
ดี
advance เนี่ยจัดให้เลย
มันมองไม่เห็นทัศนวิสัยมันผิดพลาดซอมบี้ก็เยอะด้วยเมื่อกี้
อ๋อ
ผิดพลาด
ผิดพลาดผิดพลาด
ผิดพลาดเด่นเลย
ผิดพลาดใช่
อะไร
เอาเดี๋ยว โอโอนะ โอโอนะ
ทำไมทำไมรู้สึก
โอโอรูปหัวอ้าว
ตอนนี้อันดับหนึ่งเยอะจังเลย
หัวแตก
รูปหัวเหม่ง หัวเหม่งของโค้ช
หัว
เฮ้ยนี่นี่ว่าพระเหรอพี่ฮะ
อ้าว
โค้ชโค้ชไปบวชพระมาเนี่ยรู้ไหม
ไม่ใช่ฮะ เหรอ
ไม่ใช่ละมั่ว
สำหรับพี่พวกเขาเหล่านั้นก็เป็นแค่แซลมอน
เดี๋ยวว่า
พี่พี่พี่ว่ากลุ่มพวกเรานี่มีคนที่แบบมีเซลล์แบบพิเศษว่าที่ทำให้ไม่เกิดซอมบี้
มันก็มีกันทุกคนแหละ
เอ้าแปดแปดคนนี้คือมีหมดเลยเหรอ ทั้งภาคหนึ่งทั้งภาคสองรวมกันแปดคนเนี่ย
ฮะ ใช่
มีเซลล์พิเศษหมดเลย
เป็นผู้รอดชีวิต ที่มียีนต้าน เป็นยีนเด่น
รวม แต่แทงนี่น่าแปลกเนาะไม่มียีนต้านตัวก็ใหญ่
ดูฮะ ถ้าเล่นมุกผิดพลาดรู้ไหมว่าจะโดนอะไร ดูพี่ฮะ
ดูพี่บูมดิใช้เลื่อยแล้วไหนบอกจะเอาขวาน
พี่ล่วงอ่ะ ขวานก็เลย เอ่อสูญเสียไปแล้วฮะ
สูญหายแล้ว
เราต้องไป
พี่ทำขวานหาย
เราไปหาของมานะครับก็มีอะไรแลกเปลี่ยนกับพี่บูมได้ไหม
ความรู้สึกนี่อย่างกับกัปตันอเมริกาเสียโล่นะ
เสียโลกไปแล้ว
เอากัปตันอเมริกาเสียโล่
เสียโล่ไปแล้ว
พอด้วย
ก็กัปตันอเมริกาเสียโล่ทอเสียคอร์สเนี่ย
พูดพูดถึงเรื่องกัปตันอเมริกาแล้วเมื่อเช้าผมปัด
อืม
TikTok เจอกัปตันอเมริกาเฉยเลย ปัด TikTok ไหนอะพี่อยู่ไหนอะ ฟาร์มอีกแล้ว
นั่นเลย
ว่าแล้วฟาร์ม
ย่องแยงย่องแยงย่องแยงโดดอยู่มัน
อยู่ไกลเลย
มันช้า แป๊บดิ
พี่
แดงแล้ว
ฟาร์มก่อน
พยาบาลก็มีไม่หิว
ไม่เอาฮะ มีแต่คนอ่อนแอที่ฮิว
I hear a boomer.
อ่า
Charger!
ใช่เหรอ
เหมือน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 มีข้าวแต่ไม่กินอะเอาง่ายๆ
อืม
เดี๋ยวรออดก่อน
อันหน่อยยาขวดพี่ก็มีพี่ก็กินสิ
Guns here.
ไม่เอาเปลือง
อืมเปลืองด้วย
อ้าวโห มันใช่เวลาประหยัดไหมเนี่ยพี่
ตีไง เจออะดรีนาลีน พี่ก็ยอมซดก็ได้
นี่ทารีนยอมซด
ประหยัดเก่ง
อ่ะเอาขวานไป
ซดซด ไหน
เอาเอาเลื่อยมาให้ข้า
That ain't right.
เอออย่าใช้เลื่อยเปลือง
ไม่เอาฮะ
You don't look so
เอา
ไม่เอาฮะ
เฮ้ยมาแล้ว
โอเคไม่เป็นไรไปต่อ
Reload.
ขอใช้เปลืองหน่อยเถอะ
ไปฮะเรายิงต่อไปฮะ
เออรู้เรื่อย
เฮ้ย Boomer
That's a hit.
นี่เลย
ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวข้างหน้า เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวแตก เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วไม่เอาละ
อืม
Coach,
โอ้ผมไวต่อเสียงมากพี่
don't shoot me.
ไวต่อเสียงพวกซอมบี้พิเศษ
We got two coming.
มาก
Right now, yeah. Let's go.
โดยเฉพาะเสียง Boomer
เขาเรียก เขาเรียกว่าไอ้พวกแย่งคิว
แย่งคิว
นี่ฮะเรามาถึงคฤหาสน์หลังโตแล้วครับซึ่งเขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่แน่ใจ
Go up the scaffolding.
แต่ที่รู้มันคือคฤหาสน์ครับ
ก็ ก็คฤหาสน์เนี่ยครับงงอะไรนะ
เออชอบพูดให้คนดูงง
งงอะไรเนี่ย
เอ้ยอะไรเนี่ย
คฤหาสน์ก็คือคฤหาสน์ครับไม่มีอะไรอย่างอื่นละ
แล้วคฤหาสน์จะเปลี่ยนเป็นวัดได้ไหมฮะ แฮม
วัด
คฤหาสน์จะเปลี่ยนเป็นวัด เจ้าอาวาสน่าจะรวยน่าดู
อืม แน่นอน
ตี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 
เฮ้ยพี่พี่ พี่ พี่
อะไรฮะ
อยากเล่นเปล่าเนี่ย
I need this. Reloading.
ฮะ
เนี่ยพี่เจอของเล่นเด็กเล่นเปล่า
ไหน
อืมของเล่นเด็ก
เนี่ย เนี่ยพี่
ไหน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 
เนี่ยตรงเนี้ย
Adrenaline shot here.
เดี๋ยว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 ไหนไหน
นี่ไงตรง
พี่แดงอีกแล้วนะ ไหน
เนี่ยเนี่ยเล่นเปล่าพี่
โอ้
คนเล่นเด็ก
รู้ไหมทำไมผมถึงให้ของเล่นชิ้นนี้กับพี่รู้ไหมทำไม
โอ้โหสุดยอด ทำไมฮะ
ก็พี่ซนไง
Healing. Cover me.
หาเรื่องซนไปตลอดเลยพี่อ่ะ ไม่สนใจแล้วกดเรียกเรือเลยละกัน
Hello?
เฮ้ยอย่าพี่อย่าทำอย่างนี้
เอ้ยเอาจริงดิ
อย่าทำอย่างนี้พี่ อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจ ใช่ไหม
Four, including a girl.
เออไอ้บูม
I don't know, some plantation.
ไม่เป็นไรผมเดินอ้อมได้ อย่างน้อยเขาก็ยิงยิงไม่ผิดทาง
จีส
Don't worry about us, we'll be here.
Oh, all better now.
First aid.
ไม่ได้เหรอครับ ความซน
ความซนเป็นสิ่งคู่กับพี่
มันอยู่ในสายเลือด
อืมใส่เลือด
อยู่ในสายเลือด
มันอยู่ใน มันอยู่ในสายเลือด ไฟไหม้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 น้ำร้อนลวก
แล้วแท้งมาเราจะเอาอะไรสู้อะพี่
Fire spit coming.
ปืนไงฮะ
ทวิตเตอร์เอ้ยทวิตเตอร์อุ้ย
ไม่แล้วไฟอ่ะพี่ไฟมันต้องเอาเผาเนื้อดิเนื้อของแท้งอ่ะอร่อยแซ่บหลายแน่นอน
เนยย่าง
เออเนื้อย่างเนี่ยพี่มีมีมีขวานตรงเนี้ย
โอ้โอ้โอ้
โดนอะไร
มาครับเราเราจะเป็นกลุ่มโคบนะ
โดนเกา โอ้ยช่วยช่วย
โอ้ย
Everybody grab a weapon.
หาที่โคบเร็วทุกคนนี่มันระดับ advance
Stuff coming!
โอ้ยน้ำเขียว น้ำเขียวน้ำเขียวอุ้ย
โอ้ยพี่บูระวัง
อุ้ยโอ้โหไตสุดยอด
มีซอมบี้มันบัง อ่าอ่าอ่า
โดนซอมบี้บังฮะ
โอ้ย Charger
โอ้ย
สันเจอ
เอ้า
อ้าว อ้าวอ้าวอุ้ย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  Charger อยู่นี่
มั่วมันมั่วแล้ว
โดน โดนแทงต่อย โดนแทงแบบโดนแทงแบบครึ่งตัวต่อย
ลูกแทง
โดนแทงแบบครึ่งตัวต่อย
Thanks, man. I owe you.
Charger ไงแทงแบบครึ่งตัว
โอ้โหมาเยอะเลย
นี่แป๊บ แป๊บแมน
โอเคเลือดเขียวแล้วเราไปเอาพยาบาลอีกครับเราต้องโดฮะ ไม่ได้หรอกฮะ
ใช้เปลืองจริงเลย
เราต้องเป็นตัวเผาผลาญของเฮ้ยเฮ้ยแทงมา
มันมาแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งมานะแทงขอลงไปเอาของก่อน
มันมาแล้ว เฮ้ยขอลงไปเอาของด้วยนี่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 ตรงนี้มีของดีอยู่
เอาพยาบาลฮะ
นี่ยังไงล่ะ
อุ้ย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  โดนอะไรล่ะ
Pipe bomb out.
ไปทางนู้นไป
ไหนไหนไหน
อ่าโดนเฮ้ย
ไหนไหนไหน
เฮ้ยมีไปบอมอีก
ผมเนี่ย พี่บูมระวัง
เฮล เฮล
มีไฟ พอดีเลย
Grabbing a bile jar.
ทัสเกเต
น้ำมัน
ทัสเกเต
โอ้
เอ้ยเข้าหน้า ทิ้ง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 
แดงเลย
เฮ้ยมันเข้ามาได้ไงปิดประตูอ่ะมันบั๊กบั๊กมันบั๊ก
ทิ้ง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 
โอ้แน่เลย โลบ มาดิ โปเหรอจะโปเหรอเอ้ย
ทิ้ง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 เอากระสุนหมด ทิ้งทิ้ง
มิตรภาพครับมิตรภาพชนะทุกสิ่ง แต่ความรักจะชนะทุกอย่าง
มิตรภาพ
Cover me. I'm gonna patch myself up.
พี่มีนิทานจะเล่าให้ฟัง
เฮ้ยเอามุมเมอร์
อ่ะว่ามาว่ามาครับ
มีวันหนึ่งเอ่อมีชายหญิงคู่หนึ่งชื่อทิ้งกับทิ้ง
อืม
ชื่อทิ้งก็ทิ้ง
เออใช่
อ่า
แล้วพอทิ้งเขาถามว่าทิ้งจะทิ้งทิ้งไหมทิ้งก็เลยตอบทิ้งว่าถ้าเกิดว่าทิ้ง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 จะยิงทิ้งทิ้ง
มันจะทิ้งทิ้งทิ้งอะไรบ่อยจังอ่ะ
ชุดทิ้ง
ทิ้งทิ้งจนฟังไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย แล้วแล้วสองผัวเมียนี้ก็ชื่อทิ้งกับทิ้งนะโอ้โห
ชื่อทิ้งเหมือนกันฮะ แต่ขอบอกเลยนะว่าถ้าเกิดว่าใครล่วงด่านเนี่ยโดนทิ้งแน่
ผัวเมีย ไหนพี่ลองบอกหน่อยดิว่าว่าเขาจะอะไรนะประโยคสุดท้ายอ่ะ
ใช่ต้องทิ้ง
นะ
ทิ้งกับทิ้งอะไรอ่ะ จะทิ้งทิ้งทิ้งอะไรไหม
ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าทิ้ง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 จะยิงทิ้งทิ้งฮะ
ทุกคนลองฟังครับมีกี่คำผมบอกผมที ผมได้ยินหกคำทุกคนได้ยินกี่คำ ผมได้ยินคำว่าทิ้งอ่ะหกคำทุกคนได้ยินคำว่าทิ้งกี่ คำ
I can hear a jockey.
อ้าว อารมณ์ดีมาอีกแล้ว โอ้โหเต็มหัว
โอ้ พี่เบส
เต็มหัวพี่เบสเลย
พี่บูม
โอ้ยโทษโทษพี่
แล้วก็พี่เบส
Cover us while I heal you.
sorry sorry
ยิงเต็มหัวเลย
โอ้ยโดน
เอา เอา
ผีอารมณ์ดีพี่พี่ถอยมาก่อนพี่เบสถอยมาก่อน
เลยขี่คอ
ถอยมาตรงนี้จะฮิวให้
I'm gonna heal you. Keep shooting.
จะยิงผียิงหัวโดนหัวเลยเดินเข้ามาเหมาะเจาะพอดี
เขาเรียกจังหวะ
เฮ้ย Smoker
จังหวะเขาทำ
ลูกไฟร้อยเอ้ยลูกซอยร้อยเมตรเอ้ย ลูกซองร้อยเมตร
ต่อย
Watch out!
โอ้ไทยช่วยได้ถูกจังหวะมากครับ
เอ้ยซันเจอร์ เอ้ยเทมบูมเมอร์
ข้างล่างตรงนี้มียาอยู่อ่ะมีไอ้อะดรีนาลีนกับยากระปุกมีใครจะเอาปะ
ไทยเราเราไปรอหน้าประตูกันปะ
นี่นี่นี่ในนี้ในนี้
พี่ไปรอหน้าประตูกันไหม
ในนี้ ของดีมาเอาก่อนฮัลโหล
เฮ้ยแทง
ฮัลโหล
แทงมาแล้ว
ฮัลโหล
พี่
ยิงปืน
เออยิงปืนหน้าแทงไว้ก่อน ไหนอะพี่อะดรีนาลีน
ข้างล่างอ่ะ
เจอแต่
Everybody grab a weapon.
เจอแต่กระทะ ไอ้นี่ไงอะดรีนาลีนสามอัน
Grabbing a shot.
ทอดไข่ฮะ
มาเราจะฉีดอะดรีนาลีนอันนึงแล้วก็เอาอีกอันนึงครับโอ้โหเราใช้ของได้เปลืองมาก
มาแล้วเปลี่ยนเป้าหมาย
ไม่คุ้มค่าเลย
เจ้ากล้าเปลี่ยนเป้าหมายกันเหรอ
มามาอ่าผมมาผมมามาแล้ว
เอาเอาให้พี่เบสก่อน
อุ้ยอุ้ยแทงสองเลยเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสองตัวสองตัว
คุณรู้แล้วเนี่ย
สองตัวโหฝาแฝดกันแน่เลย
โอ้ยโมโห โมโหลีโอ้โหเจ็บปวดเจ็บปวด
คู่หูรักกล้าม
โมโหลีโมโหโรนอะไรช่างมัน เถอะ
Adrenaline shot here.
โมโหลานอะไรเออนั่นแหละ
โอ้ยโดนโอ้โหแม่น
โอ้โหมันปาหินต่อหน้า
อุ้ยสอง
เกิน
ต่อตา
ตัวสองตัวสองตัว
ช่วยไทยก่อนฮะ
ทิ้ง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 
อืมถึงเพื่อน
ไม่ไม่ทิ้งแล้วอันเนี้ย
ทิ้งทิ้งทิ้ง
นี่นี่ไม่ใช่ทิ้งแล้วเนี่ย
ทิ้งทิ้งเอ้า
ยิง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
นี่ไม่ใช่ทิ้งกับทิ้งแล้วพี่
แตก แตกแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกแตกแตกหนึ่งแตกหนึ่งสวยสวยเฮ้ยหมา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 
แตกสอง จริง
อ้าว
โอ้โห top last shot ครับ ตอนเราไปรอหน้าเลย
เฮ้ยโซก็ก็
อะไรกันเนี่ย
เรามารอตรงนี้แหละฮะ
เดี๋ยว ท็อปดูนี่นะ
แหมฮิวต่อหน้าต่อตา เฮ้ย โอ้ยโหโหระเบิดอยู่นี่เลยเหรอ
อุ้ย
โอ้โหปลาเหมือนกันเลยเราก็น่าจะเป็นคู่หูกัน
เออไปพร้อมกัน
ไปเลย
เอาให้บู
อย่าระเบิดเรือนะ ไม่สนแล้วฮะเราจะวิ่งไปฮะ เป็นไงตดระเบิด
ไปแล้ว มาอยู่
มา
เอ
แล้ว
แล้ว
ว
ทำเป็นพระเอกเอ็ม
ว้า
วี อีกแล้ว นางเอก เอ็ม วี
เฮ้ยพี่บุ๊ค
ไอ้บูฟนั่นไง
โอ้ยเต็มหัว
ไปแม่ง
เต็มหัว
พี่มันมาแล้ว
เฮ้ยพี่
โอ้ย
เออ
รอด้วย
แอล โอ แอล แปลว่าอะไรผมก็แปลไม่ถูกเหมือนกัน
อืม ว่าไง
ลาสเวกัสฮะ
โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับด่าน
รักสวยสัส
Swamp Fever นะฮะ บึงน้ำกับฝูงซอมบี้โอเค เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ see you again next time เอาไว้เจอกันสัปดาห์หน้าแล้วกันนะฮะโอเคไปละเจอกัน
ไปครับ
เย่